เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับวันนี้เนี่ยก็มีตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับนี่เลยครับซาเอลอาพอลโลนะครับผมเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาให้สุ่มล่าสุดณตอนนี้เลยนะครับนี่ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับสุ่มตามที่เขากำหนดนะครับสองดาวสามดาวสี่ดาวและห้าดาวนะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้ใครอยากได้อาวุธตัวซาเอลมันด้วยเนี่ยก็ต้องสุ่มให้ครบถึงห้าดาวนะครับสี่ดาวไม่ได้นะอ่ะก่อนที่จะไปสุ่มนะเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะครับวันนี้สุ่มแน่นอนเพราะว่าผมกะว่าจะเก็บทุกตัวที่มันมานะครับแต่ก่อนที่จะไปสุ่มเราก็ต้องรู้รายละเอียดของตัวละครกันก่อนนะฮะ สำหรับเจ้าตัวซาเอลอพอลโลเนี่ยเป็นโซหงแดงนะครับเป็นสายแท้งติดพิษและก็คืนชีพด้วยนะครับเป็นระดับ ยู อาร์ อ่ะมาดูข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับ skill combo เนี่ยตุ๊กตาควบคุมนะครับก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูรายเดี่ยวนะครับแล้วก็ เป็นการสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับเท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่สูญเสียไปและมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดกลหนอีกด้วยนะครับไอ้กลหนเนี่ยก็ดีมากๆนะครับอย่างเช่นพวกแม่บักแตงโมอะไรพวกนั้นนะครับที่จะมีติดกลหนเหมือนกันนะครับก็คือมันจะช่วยให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับหลังจากช่วงที่ฝั่งเราเนี่ยโจมตีเสร็จสิ้นแล้วนะไอตัวที่ติดกลหนเนี่ยมันก็จะทำการโจมตีเป้าหมายบนสนามนะครับนอกจากตัวเองเนี่ยหนึ่งคนก็คือตีมั่วนั่นแหละหนึ่งตัวนะครับประมาณนี้สำหรับกลหนก็ถือว่าเป็นสถานะที่ใช้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ ulti ฉีดของเหลวเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งทีมนะครับทั้งหมดเลยก็ว่าได้ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดพิษอีกด้วยนะครับแล้วก็เป้าหมายที่มีผล ดี โอ ที เนี่ยแต่ละชั้นจะเพิ่มการได้รับ damage ของตัวนั้นเนี่ยถึง สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือได้รับ damage ผล ดี โอ ที เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหลังปลุกตื่นแล้วเนี่ยจะทำการเพิ่ม damage แล้วก็ลบล้างพวก buff ต่างๆของศัตรูนะครับทุกคน สี่ อันแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไปอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสายแท้งจ๋าเลยนะสำหรับซาเอลตัวนี้นะครับแล้วก็ที่ดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันตีทั้งทีมแล้วติดพิษด้วยไงอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับมาดูที่ passive กันบ้างนะครับ passive แจ้งเตือนติดขัดสำหรับ passive อันนี้นะครับ passive หลักเนี่ยเมื่อตัวซาเอลมันตายเนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับทำให้ศัตรูทั้งทีมนะครับติดพิษต่อเนื่องสองรอบและถ้าเมื่อใกล้ตายครั้งแรกนะครับมันจะทำการฟื้นฟูค่าความโกรธห้าร้อยแต้มแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดภายในสองรอบนะครับแล้วก็ลดพวกอัตรา damage เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับโอ้โหดูครับยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตนะครับคือแท้งจ๋ามาเลยแล้วก็ติดพิษจ๋าด้วยนะครับคิดดูนะถ้าไปยืนคู่กับพวกมายูรินะครับมีตายเกิดไอตัวนี้ก็มีติดพิษมี ฮิวเลือดนะครับ มีฟื้นฟู มีอะไรพวกนี้มีติดพิษเหมือนกัน มีแท้งมีโจมตีหมู่โอ้โหจะขนาดไหนนะครับ แท้งสองตัวนี่เอากันไม่ลงนะครับ แต่ก็ต้องมีตัว damage ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันสักนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะสุ่มไปก่อนเลยสิบทีผมมีตั๋วสุ่มทั้งหมดสิบเก้าตั๋วเท่านั้นนะครับเดี๋ยวต้องไปเบิกงบธนาคารกลางมาสักนิดนึงนะครับวันนี้ <laughs> อ่าโอเคก็ได้ห้าเศษเหมือนเดิมมันไม่ได้ลุ้นข้อดีของเกมนี้นะครับคือ หนึ่งนะครับมันไม่ต้องลุ้นนะสุ่มครบ ตามที่มันกำหนดเนี่ยคือได้แน่นอนนะครับเก็บสะสมเศษแต่ข้อเสียคือมันไม่ได้ลุ้นนะครับทำให้ความสนุกของการสุ่มเนี่ยมันหายไปครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียละกันนะ มันหมดความตื่นเต้นไง โอเคผมได้สิบเศษแล้วนะเก็บให้ครบทั้งหมดสามสิบเศษนะครับอ่ะ สุ่มต่อเลยครับปึ๊บตอนนี้ผมใช้เพชรในการสุ่มแล้วนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสิบห้าเศษนะได้เพชรคืนมาโอ้โหได้เพชรคืนมาเยอะนะครับรอบนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกับสองร้อยแปดสิบแปดนะครับแล้วก็มายูริเนี่ยใกล้จะครบแล้วใกล้จะสามารถอัพดาวเพิ่มได้แล้วนะครับ
私が直しましょうか。
ปึ๊บมาอีกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเอส
と、家族が増えたように感じてるんだよ。
อาร์ ไม่ค่อยออกนะแปลกมากเลยส่วนมากออกแต่เศษนะแล้วก็เศษแดงหนึ่งชิ้นนะครับเศษแดงออกเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้หยกเราไม่พอแล้วนะครับผมต้องทำการสุ่มอีกทั้งสิ้นสิบทีสุดท้ายนะครับผมถึงจะได้ตัวซาเอลมานี่เดี๋ยวผมพาไปเบิกธนาคารกลางสักนิดนึงเพราะว่าผมเก็บไว้เยอะมากๆนะครับธนาคารกลางเนี่ยนี่เลยครับโอ้โหดูดิครับเพชรผมเหลืออีกเพียบนะหลายหมื่นนะฮะ <laughs> เก็บไว้เยอะมากนะครับนี่ถอนออกมาก่อนสัก สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาสุ่มนะมา สุ่มต่อกันดีกว่าครับทุกคนปึ๊บ โอเค ดูดีได้ตัวอะไรครับรอบนี้อ่ายามี่มาครับ เอ เอส อาร์ ยู อาร์ ตัวอื่นนี่ไม่เคยเห็นอีกเลยนะครับ
俺ぬいぐるみでよかった。
โอเคตอนนี้สุ่มครบห้าสิบทีแล้วเดี๋ยวเราไปรับตัวละครกันดีกว่าฮะทุกคนนี่ครับได้มาแล้วนะครับสองดาวถ้าเราจะอัพเพิ่มเนี่ยเราก็หาพวกเศษแดงพวกอะไรมาอัพเพิ่มเอานะครับนี่โอ้โห
見せてあげるよ。このフォルニカラスの本当の力をね。
ค่าความสัมพันธ์บวก เอชพีเป็นหลักเลยนะครับ เอชพี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับตัวที่ ใช้เปิดพัฒนาการก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับเนี่ยก็มีมายูรีนะครับที่หาได้ง่ายอยู่แล้วมีเนมเนี่ยนะครับมีเนลมีอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะครับยิ่ง Attack บวกสิบห้านะครับยิ่งไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวระดับ เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ เท่านั้นเองนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับตัวละครซาเอลอพอลโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ตัวมันบ้างดีกว่าว่า skill เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนอ่ะมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูที่ ulti กันก่อนเลยนะครับสำหรับ ulti ของซาเอลนะครับมันจะเป็นการโจมตีหมู่ทั้งทีมนะเดี๋ยวดูนะครับปึ๊บโอ้โห
見せてあげるよ。フォルニカラスの。
อย่างเดือดครับเนี่ยเห็นไหมแล้วมันจะมีติดพิษทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับยิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งกว่าเปลวไฟนรกของอิทาจิอีกนะครับเทวีสุริยันนะครับโอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองตีแบบธรรมดาดูบ้างนะครับปึ๊บ ปึ้งโอ้โหมีต้นไม้กินคนด้วยอย่างเท่นะฮะ <laughs> เออเฟี้ยวดีนะครับเป็นต้นไม้กินคนนะครับ อ่าโอเค แล้วเดี๋ยวดู skill combo กันบ้างนะครับรอบนี้เอา skill combo ยังไม่ติดนะอ่ะผมแถมให้ ulti อีกรอบหนึ่งแล้วกัน
見せてあげるよ。
แล้วเดี๋ยวไปดู skill combo กันนะฮะ
ボルニカラスの本当の力を。
ปึ๊บโอ้โหตายก่อนครับเหลือตัวเดียวจะรอดหรือเปล่าไม่มี skill combo นะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเริ่มใหม่อ่านี่ครับมาดู skill combo กันนะครับ ปึ๊บจะแตกต่างจาก การโจมตีทั่วไปอ่าจะแตกต่างนะมันจะเป็นเหมือนการตีธรรมดาเลยนะครับสำหรับ skill combo ไม่มีแบบว่าเอาไอ้ต้นไม้กินคนออกมานะครับแล้วก็กินเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวลองให้ดูใหม่นะเมื่อกี้ไม่มีต้นไม้กินคนนะครับอ่ารอบนี้เดี๋ยวลองดูอ้าว ติด skill combo อีกแล้วอ่ะลองกดให้ดูแล้วกันปึ๊บช้าๆนะเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนการตีสามทีนะครับแต่เดี๋ยวลองดู skill ปกติเลยนะครับที่แบบว่าไม่มี skill combo นะการโจมตีปกตินะฮะ อ่าดูนะครับปึ๊บเห็นไหม การโจมตีปกติดันเท่กว่านะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้กินคนเอฟเฟกต์มันอลังการกว่านะ <laughs> อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซาเอลอพอลโลนะครับก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนะสำหรับใครขาดแท้งใครทำทีมสายพิษนะครับก็สามารถลองสุ่มเอาไปเล่นดูกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับวันนี้
見せてあげる。このボルニカラスの本当の力を。
สวัสดีครับ